สวัสดีทุกคนเมื่อนี้บอจันจะพาทุกคนมาเที่ยวชมสวนมันนะทุกคนสวนมันต้นแล้วก็มาเสียหญ้าพร้อมเลยเนาะนี่ก็เป็นมันเที่ยาบอจันทรปลูกไว้ในส่วตนต้นต้นปีนะทุกคนก,กำลังกำลังใ่ญ่นะทุกคนนะไปไปเบิ่งน้ำกันเลยนี่ก็เป็นต้นมันต้นเนาะหรือว่ามันสับปะหลังหรือว่าภาษาประเทศไทยเนาะเียว่าเอิ้นว่ามันสับปะหลัง ประเทศลาวเขาเอิดมันต้นทุกคนเกิดกำลังใหญ่เนะทุกคนนกำลังใหญ่นะปลูกนะเองกับมือแนละ้วไงแต่ว่าตอนปลูกว่าจันบัไดมาถ่ายคลิปเนาะตอนนี้แกเนี่ยขึ้นหลายทุกคนเนะ่ยเพราะว่าดินตัวน,นี้บ่าจัดบรไดไทยเนาะแบบถางแล้วก็ปลูกเลยหญิงใสงบประมาณหรือว่าต้นทุนในการใช้จ่ายนะเอายังบมีทุกคนก็เลยเฮ็ด ไปตามธรรมชาติไปก่อนจะเป็นกระต๊อบน้อยนะไวซ้นไวซ้นห่มไวเสาเมื่อยในยามผักเทียงเนาะที่นั่งนะก็เป็นแม่ของบ่าวจาันเองเป็นนางเสาเมื่อยนะส่วนกะบวกก้วงบวกหอมนะทุกคนเนาะประมาณนั้นทั้งเป็น,เป,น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 นะเป็นต้นงามๆนะเป็นต้นยางนะมันจะมีเขตของของสวนอยู่ หัวเงนินก็จะเป็นส่วนของขาเจ้าเนาะฟ้าเบื้องนี้ก็จะเป็นดินของขาเจ้าเนาะแล้วก็จะเป็นเงอนเนะาะเงินบ้านเงินข้าเจ้าเนาะนี่ดินก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละมาโซนเบื้องนี้ก็จะติดกับอ่าดงเนาะติดกับป่าดงป้าหไงเป็นป่าสงวนป่าสงวนของบ้านที่ว่าสงวนหรือนุรักษ์ไวนะ้เนาะ จุดประสงค์มือนี้ที่บ่าวจันทร์มานี่กะมุ่มีอมย่างายมาแซ่มาถ่ายวิถีชีวิตของบ่าวจันทร์ให้ทุกคนเห็นเนาะบ่าจัน์กับแต่และมือก็เห็ดเบี้ยคือเห็ดเนาะนอกจากไปสวนสวนยางก็จะมาสวนมันนะแต่ว่าหญ้าในขึ้นหลายทุกคนก็เลยมามาเบิ้งแล้วก็มา เสียเนี่ยนางแม่เพ่งกำลังเศร้าเหยนางฟังเพลงอยู่เนาะพอลงแล้เบ่ไปลงเละลงไวกับเมื่อว,วัย่ะงวจะก,กัะน้ำพาแล้ว,วะเ่นวนะ่าฮอนเนาะเกียร์โทรศัพท์เซ้ย ในส่วนนี้ก็จะมีต้นกล้วยนะทุกคนต้นกล้วยที่ปลูกไว้เนะโอ้เขียวงามขนาดเลยก็หลายต้นหลายซุ้มอยู่เนาะยังบุเป็นมากกำลังเป็นอู้ทางเบื้องไกลๆฝนกำลังมาทุกคนน่ฟ้าคึมนะหอมคึมคึมคมทุกคน กล้วยก็มันจะเป็นกล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยกล้วยธรรมดานี่นะมันโบเมนแบบมันมันเปลี่ยนมาโบเมนมะกล้วยหอมโบเมนมะกล้วยงาวนาะมันเป็นกล้วยธรรมดาเด็กกำลังต้นนี้โบงามทุกคนเนี่น้อยเนาะเท่านิ้วมือมะกล้วยนะแต่ปียังบบสุด น,นี่เป็นบ่อนท่วาเสียแล้วแล้วนะเสียงาแล้วหญ้ยากำลังตายเลยยนะัทงทีเห็น้ากำลังตายต้นมันกับต้นโมใ่ญ่เนาะต้นโมงามบานใดในน้อย,อยเลียวๆนะอันนี้เป็นการปลูกปีทําอิดนะทุกคนนะปีแรกของของของเพื่อนบ้าจันนะแต่ว่าชา้าบ้านในบ้านนี้ขาเจ้ากับปลูกมาหลายคนแล้วนะปลูกมาแต่ดนแล้ะ แต่ว่าเงินบริบจัต์นี่ยหากําลังปลูกปีนี้อาทดลองปลูกเนาะเห็นเขาปลูกอ่ะอยากปลูกน้ำเขาทุกคนเนี่ยขอย้อนความอยากได้อยากกินนี่ยแล้วนเนาะนะทุกคนกล้วยบนีน้อยหเหี่ยวๆทุกคนเน่โบงามป่านไดนต้นสวงามแต่ว่าไมา้าโบงามโอ้ฝาหองมาแล้วฝนจะตกห้ามหัวไวจักทุกคนเอ๊ย ทางนี้บ่มีเนาะมีกล้วยอ้วยังมีมีบีนึงนี่นบ่เห็นเนาะภารกิจอีกอยา่างนึงก็คือนี่เลยเนาะทุกคนนี่จะมาเสียหญ้าออกตามว้างมันของพวกเฮาจะหกเี่ามาท้ายนี้จะหกนะสลายจะบ่เห็นมันเลยเห็นแต่หุ่นไม้อะไรกะ็หญ้าต่างๆเนาะ ไปเริ่มภารกิจกันเลยเนาะเริ่มภารกิจทุกคนเสียหน้าเนะบ่งแม่พันทางก่อนเดี๋ยวหาคอยทางหน้าดากูขึ้นหลายแท้เทานัปเด อันตารายนะขนาญ้าดุกงูทุกคนหญ้าดุกงูเนาะเอาเอิญเนาะมันมันเป็นน้ำแย้ๆไปคือกับคือกับกระดูกงูนะทุกคนบอกง่ายๆถ้ามันเกาะนี่ลุดลุดลุดน้ำมันลุดออกไส้ในเนมื่ทุกน้ำเลยกระทางไปเนี่ยนะฟันฟุบฟับ,ฟ,บ,ฟ,บฟับไปสิละรับพาบวกเข้านะ ของฟ้ามืดคึมนะโซนทางทางทิศใต้เนะมืดคึมคือฝนสิตกเนาะตตก็น่าจะตกลงไปทางใต้ลนำะบดน่าจะบม่หอดอากาศเอ้าแห้งเลยตอนนี้เอาต่อไปเดี๋ยวบ่จันจะละ่ะลงมือแล้วนะทุกคนเนาะไอว่างก็มาส่นะ้อยเลยเนาะ เมื่อการทางสวนมันกับประมาณนี้เลยนะทุกคนเนาะตอนนี้กับบอจันท์ทางมากกับได้บลายมาได้เนาะแต่ว่าห้อนแห้งเมื่อไหลเมื่อแล้วนะเปียกเมื่อแล้วโตเนี่ยเดี๋ยวบอจัน์ก็จะคอตัวไปทางสวนตอก่อนเนาะเอาทุกคนตอนนี้บอจันท์ก เสียยากได้ประมาณหนึ่งเนาะนี่มองบอจันเสียเนาะอาจจะยังบ่เห็นคะักเนาะน้อยๆเนาะน้อยเดียวนี่เครื่องเงินกระเป๋าเครื่องกุนะ๊บเนี่ยเนาะยากถือว่ายังหกหลนี่ก็เป็นบรรยากาศยามแรงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าบอจันจะอ่อเมื่อแล้วทุกคนเนาะฝากไวนะ้เนาะไคมักคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บอจันทรเด้อทุกคนเด้อ